นาฬิกา 30 นาที ก็ขออนุญาตเรียนเชิญได้ไปร่วมฟังพระคุณเจ้านะครับ เจริญพุทธมนต์ที่บ้านเจ้าภาพ หลังจากนี้แล้วทางคณะเจ้าภาพก็เรียนเชิญพี่น้องเราหากไม่ติดภารกิจก็ร่วมรับประทานอาหาร ขอบคุณมากๆ นะครับ ทางวัดมงคลศรีเทวานหรือวัดหนองยางเราจะเป็นผู้ที่ดูแลทางวัดก็ดีนะครับ ขอบพระคุณมากๆ เลย เห็นดูแลเรื่องของห้องน้ำห้องท่า เรื่องสถานที่ต่างๆ ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านก็ทำได้ดีที่สุดนะครับ เราเห็นแล้วว่าท่านได้ทำบุญทำกุศลจริงๆ นี่แหละครับ ชีวิตคนเราหนีไปไม่พ้น เขาบอกว่าจะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก ก็ย้ายโยกหลีกลี้หนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าความตายหนีไม่ได้ ใครไม่พ้นสักคนเดียว ดังนั้นไม่มีใครที่จะหลีกลี้หนีพ้นได้นะครับ ซึ่งความตาย ทำบาปขาดทุน ทำบุญได้กำไร เราจะทำอย่างไรนะครับ ในห้วงมีชีวิตอยู่ก็อย่าประมาทที่จะทำคุณงามความดี เวลาเหลือก็ไม่มากนักนะครับ ก็อย่าประมาท ทำอย่างไรที่จะทำให้คนอื่นไม่เดือดร้อนนะครับ เราก็ได้ช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำบุญทำกุศล
อันอย่างนั้น
ไอ้หนูบ่เอาดอก อีต้นอยู่เฮียนหลายแล้ว ท่านของฉันน่ะอยู่โต๊ะน่ะ ท่านของฉันน่ะอยู่โต๊ะน่ะ
เออ ลูกน้อยมึงเด้
ครับ ช่วงตอนเย็น ช่วงตอนเย็นก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปฟังพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ที่บ้านเจ้าภาพนะครับ ก็ไปร่วมกินร่วมทาน ทำบุญทำกุศล ทำบุญตักบาตร วันไหนเนาะบาดนี้ ช่างยุทธบาดนี้ ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตร เมื่อใดพี่โท เอา ก็เก็บอัฐิในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเด้อ ท่าน ผอ. พิชัย อินทชัย พาคณะเก็บอัฐิเก็บกระดูก เพราะว่าเป็นการเผาโดยใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้น้ำมัน ใช้ไฟฟ้า 17 นาฬิกา 30 นาทีก็เก็บอัฐิ พรุ่งนี้เช้าก็ทำบุญตักบาตรนะครับ ก็ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับทางคณะพี่น้องเราได้รับทราบร่วมกัน ก็ได้ทำดีที่สุดแล้วล่ะ ทางคณะลูกหลานเรานะครับ ก็เป็นบุญเป็นกุศล ทำบาปขาดทุน ทำบุญได้กำไร พรุ่งนี้ก็จะฌาปนกิจศพอีกเช่นกัน แล้วก็ในวันพุธ วันพุธนี่ก็เป็นพี่สาวของหลวงปู่วิโรจน์ พระครูสมาธิวิริยปัญญาภรณ์ ท่านอดีต สจ. ธนวัฒน์ ขันธวิชัย ที่วัดป่าภูงามนะครับ ดึกสีแห้ง ดึกมาแห้งจักหน่อย เอา แห้งๆ แห้งๆ เอาเข้าไป นี่แหละทำให้เรามองเห็นการโปรยทาน ทำให้เรามองเห็นว่าการทรัพย์สินสิ่งของทั้งบ้านช่องอยู่เงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวไม่ชั่วกาลจะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย แต่ความดีมีความศักดิ์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายถึงตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ย ครับ ก็เป็นบุญเป็นกุศล เอา เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าคนเรานี่เอาอะไรไปไม่ได้นะครับ ก็มีแต่กรรมดีกรรมชั่วที่ต้องติดตัวไป ดังนั้นก็ฝากพี่น้องเราได้ทำบุญทำกุศล หมั่นทำบุญทำกุศลเอาไว้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับลูกกับหลานสืบไป คุณยายดอนได้จักอันน่ะ ได้จักเหรียญน่ะ เอาไปเท่านั้นแหละ อย่าเอาไปหลายคักเด้อ คุณยายเปียกได้หลายปานใด ป้าเปียก เอา ครับ ครับ อย่าไปก้มแฮงเด้อ
โอ้ย โอ้ย ไปเข้าไปว่าง
ลูกแดงๆ นี่นี่
จ้า เข้าใจ
ทำได้ปะ
ฮะ เอา อย่าฟ้าวแกะในวัดเด้อ ไปแกะอยู่เฮือนว่าซั่น โอ้ย ประพันธ์คือเหลือหลายอยู่ ประพันธ์ของลูกน่ะ เบิ่งดู พุ่นเหรียญซุมนั้นน่ะ เหรียญอยู่ต่อหน้าต่อตาประพันธ์เบิ่งดู โอ้ย เหลือแต่เกียร์มันว่าซั่น โอ้ย เอา
เอามาจ้าบอก
เอาทางลูกหลานก็ช่วยกันเก็บโต๊ะเก้าอี้เด้อ เก็บโต๊ะเก้าอี้ เก้าอี้ก็พรุ่งนี้ก็จะใช้เหมือนเดิม
ท่านมาแล้ว
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพ่อแม่ครูอาจารย์คนที่ประจำอยู่ที่วัดนี่แหละ สำคัญที่สุดนะครับ ท่านก็ทำให้วัดสวยงาม สะอาดร่มรื่นนะครับ พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลไปมาก็ได้ชื่นชม
บ่ได้อยู่นอนนี่แม่
เอาซอยกันเอาไม้ขีดออกเด้อบัดเด้อ ซอยกันเอาไม้ขีดออก
เหมือนห่วงอะเนาะ
ซอยกันเอาไม้ขีดออกไป อย่าไปเผาทิ้งเด้อ เอาไปใช้เกิดประโยชน์
ดีนะยายเด้อ เหมือนห่วง สิเบิ่งร้านให้ดอก เดี๋ยวมันดอก
เอาซอยกันเบิ่ง ซอยกันเบิ่ง อันใดยังบ่เรียบร้อยก็ซอยกัน เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเด้อ 17 นาฬิกา 30 นาทีเด้อ ต้นอ้อยเด้อ 17 นาฬิกา 30 นาทีก็มาเก็บอัฐิ
เก็บมื้อนี้
เสร็จเรียบร้อยก็
เลยเด้ เอาไปติดตักบาตร
ได้ประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ทำบุญตักบาตร
ปกติเราเก็บยามมื้อเช้า แต่ว่ามันเป็นไฟฟ้านะ
มันเลยแล้วไว้เนาะ
แม่น
พี่เจ้าหน้าที่แล้วนะ
เจ็ด กูเก็บทองหน่อย
ไปใส่ละ ซุ่มจุด
เรียนบัก 10 พุ่นน่ะ เรียน 10 พุ่นน่ะ
เอาไว้ตูซะ
อันนี้ก็เรียนหาพี่ได้เก็บ
เอาเด้อ จะน้อยไปจูดเด้อ บังกะโพก
ได้ 20 บาท เก็บ 20 บาทจ้ะ ได้มาบ่
มองยี่หมวยได้ 30 บ่
เก็บไปกี้
มาเก็บโต๊ะ มาเก็บโต๊ะ
เอามาเถอะเก็บเอาเถอะ เจ้าหน้าที่แล้ว
แปดแล้ว พอบ่